เอาละครับก็สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OZ หกศูนย์เก้า นะครับ เอาละวันนี้เรา กลับมากับการทดสอบรถกันอีกครั้งนะครับผม ห่างหายกันไปสักพักบนเส้นทางนี้นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Royal Enfield Bullet สามห้าศูนย์ นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ Royal Enfield Chiangmai นะครับ by สหพาณิชย์นะฮะที่ เอาเจ้า Bullet มาให้เทสกันในวันนี้ด้วยนะครับ รถ เพิ่งขี่ไปได้ประมาณห้ากิโลนะฮะ <laughs> คือใหม่มากนะครับเบรกยางอะไรเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยยังไม่ได้เปิดหน้ายางเลยเบรกก็ยังไม่ได้เปิดผ้าเบรกเลยนะครับ ถนนก็เปียกนะครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกนะฮะ รายละเอียดตัวรถอะไรเนี่ยเอ่ออาจจะขึ้นไว้บนหน้าจอนะครับอย่างที่ทุกคนน่าจะ รู้คนที่ติดตามน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะฮะ ถ้าพูดถึงสเปครถโดยรวมอะไรเนี่ยมันใกล้เคียงกันกับเจ้าคลาสสิกสามห้าศูนย์นะฮะ เอาจริงๆมันก็จะเรียกว่าเป็นฝาแฝดกันเลยก็ได้นะครับมีการปรับเปลี่ยน นู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะฮะ พื้นฐานเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะฮะ พูดถึงรถทัวร์ใช่ไหม เจ้าอื่นเขาขับกันดีๆนะครับ <laughs> เครื่องยนต์เป็น long stroke นะครับที่ปัจจุบันเนี้ยในท้องตลาดเนี่ยไม่ไม่ค่อยเหลือใครทำแล้วนะครับ หนึ่งสูบ long stroke นะครับแคมคู่สี่จังหวะ นะฮะมอมีแรงม้า วัดหน้าแคร้งก็ประมาณยี่สิบตัวนะครับสบายๆนะ แรงบิดก็ มามาค่อนข้างเร็วนะครับ คือเนี่ยใช้เกียร์เดียวเลี้ยงเลี้ยงขี่ขึ้นไปได้เลย เดี๋ยวผมไม่เปลี่ยนเกียร์นะ ก็จะพยายามใช้เกียร์ นี่น่าจะสามนะครับ เปิดแล้วก็ ใช้แรงบิด ของเขาที่มีเยอะเนี่ย ดันรถขึ้นไปนะฮะ อย่างหนึ่งที่ เขาแจ้งมาบอกว่ามันไม่เหมือนกันก็คือแฮนด์นะ แต่ว่าตะกี้ผมจอดเทียบระหว่าง Bullet กับคลาสสิกเนี่ย <laughs> เทียบกันวัดวัดกันในแฮนด์มันเหมือนจะเป็นอันเดียวกันเลยนะครับ ตำแหน่งความสูงอะไรก็เหมือนกันนะ เออ ก็ไม่ไม่แน่ใจนะว่ายังไงนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่สัมผัสได้เลยเนี่ยเออ เบาะครับ โอ้ ผมว่าเบาะ Bullet มันนั่งสบายกว่าเบาะของคลาสสิกว่ะ เหมือนว่าเอ่อ การบุ วัสดุการบุของเขาเนี่ยอ้าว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 ทำไมมาอย่างนั้นน่ะ <laughs> เหมือนเหมือนวัสดุการบุเบาะอะไรเนี่ยมัน มันนั่งแล้วมันมันนวลน่ะเออ ช่วงล่างอะไรเนี่ยผมว่าไม่ไม่น่าจะได้ปรับให้แตกต่างกันนะครับ เครื่อง อัตราทดเกียร์เนี่ยน่าจะเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ผมรู้สึกให้ความรู้สึกว่าเบาะตัวนี้มัน มันนวลก้นกว่า คือถ้าใครได้ขี่รถ Royal Enfield มาเนี่ยเอ่อตัวสามห้าศูนย์เนี่ยนะครับ จะรู้ว่าไอ้ไอ้ท่านั่งมันอ่ะมัน มันไม่ใช่ท่านั่งเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ คือมันจะเป็นออกกึ่งๆเป็น touring ผสม cruiser อ่ะ คือเท้าเนี่ยเราจะ เท้ามันจะมาแนว แนวเข่ากับขา มันจะมาเป็น เก้าสิบ องศาพอดีนะครับ คือมันนั่งเหมือนนั่งนั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้ทำงานอ่ะ เออ นะ แล้วในตำแหน่งนั้นอ่ะ มันมันสบายมากครับ มันสบายจนคุณไม่อยากจะขี่เร็วเลยด้วยซ้ำ มันทำให้เราขี่ได้เพลิดเพลินอ่ะ อ่ามีมีมีอันนี้ทำถนนใหม่นะครับ ไม่ไม่ได้ลาดยางมาด้วยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ตีเส้นมาด้วยนะ เบรกอะไรเนี่ยผมว่า feel คล้ายๆเดิมนะครับเนาะมันก็ใช้ได้นะแต่ก็ไม่ได้เลิศเลอ perfect อะไรมาก สำหรับคนที่จะเลือกซื้อสองคันนี้ผมว่าน่าจะอยู่ที่ ความชอบแล้วล่ะนะ แต่เรื่องการควบคุมอะไรของคันนี้เนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับเหมือนกับคลาสสิกนะ แต่ว่าเบาะเขาที่ผมรู้สึกว่านั่งแล้วมันทั้งกระชับทั้งนวลก้นกว่าแหละ ขี่แล้วมันเพลินกว่าว่ะ นิดนึง แต่ถ้าใครชอบขี่เบาะเดี่ยวก็ต้องก็ต้องคลาสสิกนะครับเพราะว่าคันนั้นถอดเบาะแล้วมันก็สวยของมันนะนะ เส้นถนนก็ไม่ได้ตีนะครับยางก็ใหม่อะ เอาเข้าไปนะครับ ใช้เกียร์สูงขี่ขึ้นดอยก็ยัง ยังมีแรงดันต่อไปได้ฮะเอกเนี่ยเอกลักษณ์ของเครื่องชักยาวนะครับ คือเหมือนมันจะเหมือนมันมันไม่ค่อยมีแรงฮะแต่คือถ้าเราเปิดเลี้ยงเนี่ยเขาก็ เขาก็จะไปของมันนะครับตุบๆตับๆไปเรื่อยๆของมันนะเนาะ เป็นรถที่ขี่ง่ายนะครับขี่ง่ายเป็นมิตร ถ้าได้ทำท่ออีกสักใบก็เสียงก็จะเพราะกว่านี้อีกนะ แต่นี่ก็ ระรื่นหูแล้วนะครับ เสียงมันค่อนข้างจะหนักแน่นนะ คือถ้าเป็นถ้าเป็นสูบเดียว <laughs> ที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ชักสั้นเนี่ยมันจะเสียงมันจะแปรนแล้วนะ อ่านี่จุดนี้นะครับ <laughs> จุดเจ้าปัญหา ขี่เพลินแบบไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยนะครับ เราพูดกันไปถึงไหนแล้วล่ะเราพูดกันไปถึงเครื่องนะครับช่วงล่างผมว่า มันทำออกมาพอเหมาะแล้วล่ะเนาะทำออกมาพอเหมาะสำหรับ รถกำลังประมาณนี้นะครับแล้วก็น้ำหนักน้ำหนักขนาดนี้จริงอยู่ว่าน้ำหนักเขาเยอะนะแต่ว่า พอพอเอาออกมาวิ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกได้ว่ามัน มันพอดีอะนะครับ แล้วจุดศูนย์ถ่วงก็ต่ำด้วยล่ะ เบรกก็โอเคนะครับ ช่วงลงช่วงล่างอะไรก็ ใช้ได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ตรงนี้จะชันนะครับผมไม่ไม่เปลี่ยนเกียร์นะปล่อยเขาดันขึ้นไปเอา ในอยู่ที่สามอยู่นะครับ ครับไม่มีปัญหานะฮะ แหมวันนี้คนเยอะก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยว กลับไปที่ศูนย์ดีกว่าเนาะเราไปพูดโดยรวมของรถกันที่ศูนย์ดีกว่านะฮะ เอาละครับก็ มาจอดอยู่ ที่ศูนย์ Royal Enfield นะครับสหพาณิชย์ Royal Enfield เชียงใหม่ ก็ เดี๋ยวจะมาสรุปไปสองตัวนี้ให้ฟังแล้วกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้ดูที่แฮนด์เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามเลื่อนรถให้มันตรงกันก่อนนะครับ คือเขาก็แจ้งผมนะว่าแฮนด์ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทีเนี้ย ไม่ว่าผมจะทำยังไงอ่ะ <laughs> เออ ตะกี้ก็วัดดูความยาวเท่ากันนะครับ มุม แม่งก็ พอๆกันน่ะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงแล้วนะ ความสูงอะไรก็ ไม่หนีกันนะครับ ดูดิ เนี่ยเอาปลายมานี่ก็คือ มันแทบจะไม่ต่างกันเลยอะฮะอ่ะก็เอาไปว่ามันเป็นปริศนาอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่เขามันไม่เหมือนอ่ะเนาะ นะฮะ แล้วก็นี่นะครับ ฝาข้างของตัว Bullet กับอ่าคลาสสิกตัวนี้มันเป็นเหลี่ยมมันมันเหลี่ยมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ แล้วคลาสสิกก็จะเป็นกลมนะครับ สี มันจะมี ตัวนี้มันเป็นตัวท็อปอะเนาะ นะฮะ มันก็เลยเป็นสี สีทำดำมาเนาะ ก็นี่นะครับ ความต่าง Bullet คลาสสิก นี่กันชนหลังนะครับ ไอ้บังโคลนหลังเห็นไหม มันจะมีความเป็นเหลี่ยม แล้วก็โครงเขาไม่เหมือนกันเนี่ยโครงตรงโครงนี้มา ไฟเฟยอะไรเนี่ยชุดเดียวกัน ความสูงดูดูดูเบาะดูดูตำแหน่งเบาะดูอะไรนะครับ คือสองคันนี้ ชื่อ เอาเอาง่ายๆที่สังเกตได้ง่ายที่สุดก็คือชื่อกับเบาะนะครับ ไม่เหมือนกันนะ ที่เหลือเนี่ย มันใช้ร่วมกันหมดเลยนะครับ ใช้ร่วมกันซะเยอะเลยนะ อ๋อนิดนึง คนที่คิดว่าจะเอาเบาะนั้นเบาะเบาะยาวเนี่ยเอามาใส่คันนี้เนี่ยใส่ไม่ได้นะครับ ต้องต้องเปลี่ยนโครงหลัง ต้องเปลี่ยนท่อนหลังด้วยนะ ท่อนหลังไม่เหมือนกันนะครับ ก็นะเขาเขามายังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับ ถ้าให้ผมสรุปสำหรับสองคันเนี่ยหรอ มันเป็นรถที่ทำมาให้ขี่ได้สบายทั้งคู่นะครับ คือแค่แค่คุณคล่อมขี่ คุณจะรู้สึกถึงความแบบ นั่งสบายแล้วอะถ้านั่งเหมือนนั่งเก้าอี้สำนักงานทั่วไปนะครับ คือแบบขาขาขามาแบบเก้าสิบองศา เหมือนนั่งเก้าอี้ทำงานทั่วไปนะ นั่งแบบนั่งท่านั่งธรรมชาติธรรมชาติหลังตรงๆ ถ้าเป็นรถทั่วไปขาเราจะมาข้างหลังนิดนึง แล้วเราจะโถมไปหน้านิดนึงใช่ไหม แต่เนี้ยนั่งหลังเกือบตรงนะครับ แล้วก็ขาหน้ายื่นออกมาสบายๆ เครื่องก็ไม่ได้แรงนะครับ อย่างที่รู้กัน หลายคนก็จะบ่นเนาะเรื่องเอา top speed แต่ความจริง รถสไตล์เนี้ย รูปแบบเนี้ย คือเขาทำออกมาให้เราขี่ได้เรื่อยๆ ขี่สบายๆนะครับ ขี่ใช้งาน นะ คือนั่งเราก็รู้สึกถึงความ เขาเรียกว่าไงวะ ความเก๋าได้ไหมเออนะฮะ ความเก๋าความเท่อะ ก็คือคุณขี่เร็วๆ คุณจะเก๋าเท่ไม่ออกแล้วอะลมมันตีนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดอยากได้ความเร็วเนี่ย ขยับ ขยับไปหกห้าศูนย์เถอะนะ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณขี่ทั่วไป วิ่งแบบเก้าสิบร้อยไม่อยากโดนกล้องจราจร รุ่นใหม่ที่จับความเร็วได้จับเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยไม่น่ามีปัญหา เพราะความเร็วที่เขาวิ่งเนี่ยมัน มันค่อนข้างจะ safe นะ ระบบอะไรทั้งหลายแหละก็ปกติดีนะครับ ไม่มีอะไร สองตัวเนี้ยคันไหนขี่เดียวกันไม่เลยครับไม่ไม่มีคันไหนดีกว่า อยู่ที่ชอบ ชอบแบบไหนมากกว่า สำหรับคลาสสิก ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมคลาสสิกเหมาะกับการขี่คนเดียวครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ไอเนี่ยถอดเบาะแล้วสวยถอดเบาะคุณซ้อนออกแล้วสวยนะฮะคือถอดออกไปเลยแล้วสวยจะสวยเลย แล้วมันเหมาะกับการ เหมาะกับการขี่คนเดียวอ่ะคือโชว์ชิ้นงานบนรถอะไรให้มากที่สุดนะ ส่วน Bullet เนี่ยผมว่ามัน แค่แค่แค่ดูแค่ดูเดี๋ยวแค่ตาข้างถังมันก็เก่าแล้วอะนะครับอ๋อนี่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  ไอเนี่ยคลาสสิกเขาจะมียางข้างถัง Bullet ไม่มีมาให้นะแล้วก็ นี่เห็นว่าตาเขาไม่เหมือนกันนะ คือแค่นั่งคล่อมแค่อะไรคันนั้นมันก็รู้สึก ทั้งคู่อะรู้สึกถึงความเก๋าความเท่อะไรแล้วอะแต่ถ้าคันนี้ผมว่าเหมาะกับคนที่แบบอยากจะคลาสสิกจ๋าๆเลยอะครับคืออยากจะ ถอดเบาะคนซ้อนทิ้งแต่เนี่ยคือผมว่าเหมาะกับคนทั่วไปที่ใช้ขี่ใช้งาน เอ่อเวลาซื้อของอะไรมาไม่มีคนซ้อนก็เอาวางเบาะหลังไปนะครับมีคนซ้อนก็นั่งสบายผม จับจับดูแล้วผมว่าโครงสร้างของเบาะเขาโดยรวมเนี่ยดีกว่าตัวนี้ นะคือเบาะคนซ้อนนะครับคือมันเป็นชิ้นเดียวไง มันเป็นชิ้นเดียวแล้วชิ้นโฟมชิ้นอะไรมันจะแน่นหนากว่านะครับ แล้ววัสดุที่ทำก็ ไม่รู้สินั่งสบายอ่ะคือคือเบาะผมชอบอันนี้มากกว่า นะแต่ถ้าถามว่าใช้ขี่คนเดียวผมจะเลือกคันนี้ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปผมว่าคันนู้น นะครับซึ่งสองตัวนี้ไม่ได้ต่างอะไรขนาดนั้นนะ คุณมาดูตัวจริงถ้าใครสนใจนะครับมาดูตัวจริงดีกว่าว่าชอบแบบ ชอบทรงไหนมากกว่ากันเนาะ ถ้าขี่เดิมๆอ่ะคันนู้นก็ไม่เลวแต่ถ้าจะเอาไปทำต่อให้มันแบบคลาสสิก ระเบิดระเบ้อเลยก็อาจจะต้องเป็นตัวนี้นะครับ อย่างสองตัวเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรขนาดนั้นแล้วเอาจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงความเก่าแก่เนี่ยอย่าลืมนะครับว่า Bullet เนี่ยคือรถที่ อ่ารุ่นรุ่น Bullet เนี่ยคำเนี้ย Bullet เนี่ยคือรุ่นที่ผลิตมาต่อเนื่องยาวนานที่สุดในโลกไม่มีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนที่ผลิต คือผลิตโดยไม่หยุดอะแม่งผลิตปีต่อปีต่อปีต่อปีเนี่ยมานานที่สุดในโลกก็คือ คันนี้นะครับ Bullet นี่นะฮะ ก็อยากจะซื้อความคลาสสิกอยากจะซื้อความ เก่าความโบราณมาขี่แบบเพลิดเพลินเพลินนะครับก็ สองตัวเนี่ยชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะครับ ส่วนตัว ผมชอบตัวนี้นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ส่วนตัวชอบ Bullet มากกว่านะ ก็ต้องขอขอบคุณ Royal Enfield นะครับสหพาณิชย์เชียงใหม่ที่ให้มาลองขี่ในวันนี้ด้วยนะ นะฮะ สนใจรุ่นไหนก็ลองมาดูได้นะครับเขามีครบ ครบรุ่นเลย วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับกับคลิปนี้เนี่ยเพจเขาสวยนะฮะสวยมากๆเลย ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ